แค่นาย ที่รักของฉัน เรื่องโดย yenchaboy บ้านสพล ก๊อกก๊อกก๊อก นาดา นาดา ได้ยินแม่ไหม เสียงหวานของคุณนายน้ำผึ้งดังขึ้นที่หน้าประตูห้องนอนของลูกสาว ที่สายจนป่านนี้ก็ยังไม่ออกจากห้อง ได้ยินค่ะแม่ ขอเวลาสิบห้านาทีนะคะ เสียงงัวเงียดังมาจากในห้อง ทำผู้เป็นแม่ถึงกับถอนใจออกมาอย่างเหนื่อยใจ ให้ไวเลยลูก คุณพ่อรอทานข้าวอยู่นานแล้วนะ ค่ะ ค่ะ หลังลูกสาวตอบรับ คุณนายน้ำผึ้งก็เดินลงมาชั้นล่าง หาเจ้าสัวสพลผู้เป็นสามี ที่นั่งดูข่าวอยู่ในห้องนั่งเล่น เพราะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ทุกคนในบ้านจึงต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อน ยังไม่ตื่นอีกเหรอคุณ เสียงผู้เป็นสามีถามขึ้นทันที ที่เธอนั่งลงข้างกาย ค่ะ ฉันละไม่เข้าใจลูกจริงๆ ทำไมถึงไม่คิดจะออกไปเที่ยว หรือว่าเจอเพื่อนฝูงบ้าง เอาแต่นอนอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวพอเขาออกไปเที่ยว ก็เป็นห่วงเขาอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ โอ๊ย ออกไปเถอะค่ะ ฉันสัญญาเลย แล้วก็จะไม่ห้ามด้วย คุณนายน้ำผึ้งว่าขึ้นอย่างโปร่งๆ ก็การนอนมันสำคัญนี่คะ ช่วงวัยนี้ ถ้ามีเวลานอนก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวค่ะคุณแม่ เสียงหวานดังมาจากทางด้านหลัง สองสามีหันไปมองเจ้าของเสียงพร้อมกัน นาดาเดินฉีกยิ้มกว้างอย่างสดใสมาหาคนทั้งสอง ก่อนจะเข้าไปหอมแก้มพ่อกับแม่อย่างที่เคยทำทุกวัน อรุณสวัสดิ์ค่ะ สายมากแล้วค่ะลูกสาว <laughs> งั้นก็ไปทานข้าวกันเถอะค่ะคุณ ทั้งสามเดินควงกันไปที่ห้องอาหาร บรรยากาศในห้องอาหารเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนทั้งสาม ทุกครั้งที่เหนื่อยจากงานหรือมีเรื่องให้เครียด การพูดคุยปรึกษากันบนโต๊ะอาหาร มักจะทำให้ทุกอย่างผ่อนคลายลง จึงทำให้ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน ก็ต้องหาเวลามานั่งทานอาหารร่วมกันให้ได้ วันนี้จะออกไปข้างนอกกับแม่ไหม ร่างบางส่ายหน้าไปมา ออกไปกับแม่เขาหน่อยสิลูก ไม่เอาดีกว่าค่ะพ่อ ณดาอยากนอนโง่ๆอยู่บนเตียงมากกว่าค่ะ เฮ้ย ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับลูกคุณแล้วล่ะค่ะคุณพล เอาแต่อยู่บ้านแบบเนี้ย มีหวังฉันไม่ได้อุ้มหลานกับชาวบ้านชาวช่องเขาแน่ๆ คุณนายน้ำผึ้งว่าขึ้นอย่างไม่พอใจลูกสาว ฮึม ก็หาให้นาดาสิคะ ฮึม ลูกอย่าล้อพ่อกับแม่เล่นนะ ถ้าหาให้จริงๆ อย่ามางอแงทีหลังล่ะ ไม่แน่นอนค่ะ นาดาเหงาจะตายอยู่แล้วเนี่ย พ่อกับแม่มีเพื่อนตั้งเยอะ ทำไมไม่แนะนำลูกชายพวกเขามาให้ลูกสาวบ้างล่ะคะ นาดาแห้งจนจะกรอบตายอยู่แล้วนะ ทำเป็นพูดดีไป ให้มันจริงก็แล้วกัน เตรียมตัวไว้ได้เลย หญิงสาวไม่ตอบ แต่กลับฉีกยิ้มกว้างให้ท่านทั้งสอง ก่อนจะลงมือทานข้าวต่อ ด้วยวัยใกล้เข้าเลขสามเต็มที แต่ยังไม่มีหนุ่มๆมาดูแลหัวใจ จึงทำให้ผู้เป็นพ่อแม่ต่างกังวลไปตามๆกัน ซึ่งไม่ใช่แค่ท่านทั้งสอง แต่ยังหมายถึงเจ้าตัวด้วยเช่นกัน ที่รู้สึกท้อแท้กับการหาแฟนดีๆ เข้ากันได้จริงๆสักคน จนได้เอ่ยปากบอกพ่อกับแม่ไป หวังว่าจะได้ลองพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้น วันเวลาเดินผ่านไป จนไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ จำไม่ได้แล้วว่าพูดอะไรกับพ่อแม่ไปบ้าง นาดายังคงทำงานกลับบ้านแล้วก็นอนเช่นเดิม หญิงสาวไม่ได้ทำงานที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว แต่เลือกที่จะเป็นพนักงานจ้างในบริษัทแห่งหนึ่งแทน ซึ่งก็เป็นบริษัทของคุณอาเธอนั่นเอง หลังจากเลิกงานกลับมาถึงบ้าน หญิงสาวก็หลับไปในทันทีที่หัวถึงหมอน จนเวลาล่วงเลยมาจนฟ้ามืดดำ ร่างบางที่อาบน้ำพร้อมเข้านอนแล้ว ก็ลงมาทานข้าวกับพ่อแม่เหมือนอย่างเคย อ่ะ นี่ โทรศัพท์เครื่องหรูยื่นมาตรงหน้าเธอ หนุ่มรูปหล่อในชุดสูทเด่นร้ายอยู่บนหน้าจอ อะไรหรอคะ ก็ลูกบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าให้แนะนำลูกชายเพื่อนให้สักคน นี่ไงล่ะ เขาชื่อคทาธร ลูกชายป้าแก้วกับอานิรุธ ณดาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูให้ชัดๆ พบว่าคนในรูปนั้นหล่อเหลาไม่น้อย และคงปฏิเสธไม่ได้ว่า เขานั้นตรงสเปคเธอทุกอย่าง หนุ่มตี๋ ผิวขาว อย่างที่เธอใฝ่หามาตลอด แม่ให้เบอร์ป้าแก้วไปแล้วนะ เผื่อพี่เขาโทรมา ก็รับสายเขาด้วยล่ะ โอเคค่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เธอว่าขึ้นด้วยท่าทีสบายๆ ไม่ได้กังวลอะไร เสียงโทรทัศน์ดังแว่วมาจากห้องนั่งเล่นเป็นระยะระยะ มือหนาถือเสื้อสูทเดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ด้วยใบหน้าอ่อนล้า ทันทีที่คทาธรเห็นผู้เป็นแม่อย่างนิรุตและแก้วใจ กำลังพูดคุยหยอกล้อกัน ใบหน้าเหนื่อยล้านั้นก็ดูสดใสขึ้นมาทันที พร้อมรอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้า สวีทกันจังเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าทำแบบนี้ลูกชายอิจฉานะ เขาว่ายิ้มยิ้ม เดินไปนั่งลงตรงข้ามกับคนทั้งสอง สวีทอะไรล่ะคะลูกชาย แต่ถ้าอิจฉาพ่อกับแม่ ก็หาแฟนสักคนสิ ฮึม งานรัดตัวขนาดนี้ จะเอาเวลาไหนไปหาแฟนล่ะครับ พูดไป มือหนาก็คว้าฝรั่งเข้าปากอย่างสบายใจ ไม่ต้องห่วงจ้ะ แม่หาให้แล้ว นี่จ้ะ ผู้เป็นแม่ยื่นโทรศัพท์ที่โชว์เบอร์ติดต่อให้กับเขา ลองแอดไลน์ไปดูนะลูก น้องเขาชื่อณดา เป็นลูกสาวอาน้ำผึ้ง คทาธรก็ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง ชายหนุ่มคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา บันทึกเบอร์เธอไว้ในเครื่องเรียบร้อย งั้นผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวลงมาทานข้าวด้วย สองสามีภรรยาพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม ก่อนที่ชายหนุ่มจะเดินหายขึ้นบ้านไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอยู่ข้างกาย ร่างบางที่กำลังนอนดูซีรีส์อยู่บนเตียงอย่างตั้งใจอยู่นั้น ก็ต้องละความสนใจมาคว้าโทรศัพท์ขึ้นไปดูแทน เบอร์โทรแปลกๆที่ไม่เคยคุ้นปรากฏบนหน้าจอ หญิงสาวลังเลใจเล็กน้อย เพราะกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพอย่างที่ออกข่าวกันโครมโครม แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจให้เธอกดรับสายนั้นไป สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ใช่คุณณดาหรือเปล่าครับ ทันทีที่เขาพูดจบ เธอก็คิดแต่ว่ามิจฉาชีพสมัยนี้เก่งจริงๆ รู้จักชื่อเราด้วย ไม่ใช่ค่ะ โทรผิดหรือเปล่าคะ ฮึ ไม่น่าจะผิดนะครับ หรือว่าอาเพิ่งให้เบอร์ผิดมาหรือเปล่านะ เสียงปลายสายพึมพำเบาๆ ซึ่งเสียงนั้นเธอก็ได้ยินอย่างชัดเจน เมื่อได้ยินเขาเอ่ยถึงชื่อผู้เป็นแม่ เธอก็ถึงบางอ้อทันที รู้ว่าปลายสายคือใคร เอ่อ ขอโทษนะคะ นี่ใครพูดสายคะ คุณคทาธรหรือเปล่า ครับ อืม คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ เอ่อ เมื่อสักครู่ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีดิฉันนึกว่าเป็นพวกมิจฉาชีพอะค่ะ ฉันณดาค่ะ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ เช่นกันค่ะ ว่าแต่คุณ เรียกพี่ธรก็ได้ครับ หญิงสาวรู้สึกเขินอายเล็กน้อยที่จะพูดเช่นนั้น ค่ะพี่ธร ว่าแต่พี่ธรถูกคุณป้าบังคับให้โทรมาหรือเปล่าคะ ลำบากใจที่จะพูดคุยกันหรือเปล่า ไม่หรอกครับ แม่พี่เขาแค่ให้เบอร์นาดามา บอกว่าอยากให้มีแฟนนะครับ <laughs> เสียงหัวเราะของปลายสายนั้นทำให้เธอกลั้นยิ้มไว้ไม่ไหว ไม่รู้ว่าเธอและเขาพูดคุยกันนานแค่ไหน รู้เพียงแค่ว่า หลังจากวางสายไป ซีรีส์เธอก็ฉายจบแล้ว แถมโทรศัพท์มือถือยังร้อนอีกต่างหาก แต่ต้องยอมรับว่า ตลอดการพูดคุยกันนั้น มันทำให้ทั้งสองได้รู้จักกันมากขึ้น และเหมือนทั้งสองจะเข้ากันได้ดีไม่น้อยเลย หนึ่งเดือนผ่านไป เสียงพูดคุยของลูกค้าภายในร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่ง ดังระงมไปทั่วร้าน ซึ่งไม่ได้สร้างความรำคาญให้แก่กันและกันสักนิด วันนี้เป็นวันที่สองครอบครัวนัดทานข้าวด้วยกันเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือน ระยะเวลาที่คนทั้งสองได้พูดคุยเรียนรู้กัน นับว่าไม่นานนัก แต่เธอและเขากลับเข้ากันได้เป็นอย่างดี รวมถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วย ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไปอย่างรวดเร็ว พรุ่งนี้หยุดนี่นา มีแพลนจะออกไปไหนกันหรือเปล่าล่ะลูก น้ำผึ้งหันไปมองหน้าชายหนุ่มสลับกับหน้าของเธอ พรุ่งนี้ว่าจะออกไปเดินห้างกันนะครับ น้องบอกว่าอยากช้อปปิ้ง คทาธรว่ายิ้มยิ้ม พลางมองเธอไปด้วย ดีแล้วจ้ะ ถ้าไม่ได้ทอนนะนะ ลูกสาวอาก็คงเอาแต่นอนกลุกอยู่บนเตียงแน่ๆ คำพูดของน้ำผึ้งทำทุกคนต่างหัวเราะออกมาอย่างขำขัน รายนี้ก็ต่างกันซะที่ไหนล่ะคะ วันหยุดก็ยังหอบงานมาทำที่บ้านเหมือนเดิม ก็มีแค่ช่วงนี้เท่านั้นล่ะค่ะ ที่ดูจะผ่อนคลายเป็นพิเศษ แก้วใจว่าเสริม พลางมองลูกชายตัวเองไปด้วย หลังจากทานข้าวเสร็จ สองหนุ่มสาวก็แยกตัวกันออกไปเที่ยวเล่นต่อ คทาธรพาเธอมายังสวนสาธารณะ ที่มีถนนคนเดิน เต็มไปด้วยอาหารมากมายหลายเมนู เมื่อได้เมนูที่อยากทานจนเต็มไม้เต็มมือแล้ว ทั้งสองก็มานั่งโต๊ะหินอ่อน ซึ่งบริเวณนั้นบรรยากาศดีไม่น้อย ดีจังเลยนะคะ ณดาไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะ ดีแล้วครับ ให้พี่เป็นคนแรกที่ได้พาณดามาดีกว่า เธอหลุดยิ้มให้กับคำพูดของเขาด้วยความเขินอาย แล้วนี่น้องณดาซื้อเยอะขนาดนี้ จะทานหมดหรอครับ ก็ให้พี่ธรช่วยทานไงคะ ว่าแล้วหมึกย่างชิ้นใหญ่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดจนฉ่ำก็ถูกยื่นไปจ่อที่ปากเขา อืม อร่อยดีนะครับ ได้ยินเช่นนั้น เธอก็ไม่รอช้า จ้วงเข้าปากตัวเองเช่นกัน โดยเขาก็ลงมือแกะเมนูต่อไปให้เธอ ทั้งสองต่างเป็นความสบายใจให้แก่กันและกัน แม้ในตอนแรกที่พ่อแม่ต่างแนะนำมานั้น จะไม่มีใครคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยก็ตาม ไม่คิดเลยนะคะพี่ธรว่าเราสองคนน่ะจะสนิทกันได้เร็วขนาดนี้ นั่นน่ะสิครับ ชายหนุ่มไม่ว่าเปล่า ยังยื่นมือมาเช็ดปากให้เธอด้วย แล้วพี่ธรคิดว่าเราสนิทกันเกินคำว่าพี่น้องไปไหมคะ ในเมื่อความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขาเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาไม่ยอมขอเธอเป็นแฟนสักที หญิงสาวจึงจะขอเดินหน้าขอเขาเป็นแฟนซะเอง หืม แล้วใครว่าเราเป็นพี่น้องกันล่ะครับ ทั้งสองมองหน้ากัน ยิ้มอย่างรู้ทัน เป็นแฟนกันไหม เป็นแฟนกันนะ ทั้งสองประสานเสียงกันดังขึ้นพร้อมกัน ก่อนจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะของทั้งคู่ ถ้าใจจะตรงกันขนาดนี้ คงไม่มีอะไรที่จะต้องตอบแล้วมั้งครับ จากนี้ไปก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะคุณแฟน เธอว่ายิ้มยิ้ม ก่อนจะก้มลงไปสนใจอาหารตรงหน้าแก้เขิน หลังจากคืนนั้น เรื่องของคนทั้งสองก็ถึงหูพ่อแม่ สองครอบครัวก็รีบต่อสายหากัน เพื่อพูดคุยแสดงความยินดี ความสัมพันธ์แบบคนรัก ของหนุ่มสาวทั้งคู่ก็เป็นไปอย่างเปิดเผย ยิ่งนานวันเข้า ความรู้สึกของเธอและเขา ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ณดามีโอกาสได้ไปหาเขาที่ทำงานบ่อยๆ ไปดูว่าคนที่ใจดีอ่อนหวานอย่างคทาธรนั้น เวลาทำงานจะเป็นอย่างไร ซึ่งเธอก็พบว่า ชายหนุ่มจริงจังกับงานมาก มากจนเธออยากเป็น เป็นเพียงอากาศ มองเขาทำงานเงียบๆเท่านั้น แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะทุกครั้งที่เขาหันมาสบตากับเธอ เขาจะยิ้มให้ พร้อมพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานต่อหน้าลูกน้อง ทำให้พนักงานต่างชื่นชอบเธอ และมักมาต้อนรับเธออย่างดี เวลาที่เธอมาที่บริษัทเขา เฉกเช่นในตอนนี้ เจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะคุณณดา ลองชิมดูค่ะ พนักงานสาวเอาขนมมาฝากเธอถึงห้องพักของเขาที่กำลังประชุมอยู่ ขอบคุณมากนะคะ แต่ณดาเกรงใจจริงๆนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรเลยค่ะ พวกเราเต็มใจค่ะ พนักงานสาวอีกคนว่าขึ้นพร้อมรอยยิ้มกว้าง ขอบคุณอีกครั้งค่ะ แล้วนี่ไม่กลับบ้านกันหรอคะ เลยเวลาเลิกงานมานานแล้วไม่ใช่หรอ กลับค่ะ แต่พวกเราอยากอยู่เป็นเพื่อนคุณณดาเฉยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อืม แล้วปกติท่านรองของทุกคนทำงานจนล่วงเวลาแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่าคะ ตอนประชุมงานด่วนก็มีบ้างอะค่ะ แต่ก็ได้ค่าตอบแทนกันหมดทุกคน ก็เลยเต็มใจที่จะทำค่ะ เธอพยักหน้ารับช้าๆ พลันนั้น บานประตูก็เปิดออก พร้อมกับเสียงนุ่มน่าฟังของเขา รอนานไหมครับ ไม่นานค่ะ มีทุกคนมาอยู่เป็นเพื่อน ก็เลยไม่เหงา ขอบใจมากนะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ว่าจบพนักงานสาวทั้งสองก็เดินออกจากห้องไป เขาจึงเดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับโน้มมาหอมแก้มหนึ่งที ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป เพื่อไปห้างสรรพสินค้าต่อ นาดาตั้งใจมาซื้อเสื้อผ้า ที่ในตู้ไม่ได้มีตัวใหม่เข้าไปอยู่นานแล้ว โดยควงคนรู้ใจมาเลือกเป็นเพื่อน ทั้งสองต่างลองชุดกันอย่างสนุกสนาน จนไปสะดุดกับเสื้อคู่คอลเลกชันเดือนแห่งความรัก หญิงสาวควงเขามายืนที่หน้ากระจก หันไปสบตากันยิ้มยิ้ม ก่อนที่ชายหนุ่มจะโน้มเข้ามาจุ๊บที่ริมฝีปากของเธออย่างรวดเร็ว ทั้งสองยิ้มให้กันอยู่หน้ากระจก จนได้ยินเสียงใครอีกคนดังขึ้นจากทางด้านหลัง หน้าด้านวะ ประโยคตำหนินั้นเรียกคนทั้งสองให้หันไปมองทันที และพบว่าเป็นหนุ่มหล่อกำลังยืนกอดอกจ้องมาที่เธอและเขา โดยในมือถือเสื้ออยู่ ขอโทษด้วยนะคะ ณดาที่เห็นสีหน้าไม่พอใจของเขา เธอจึงรีบขอโทษทันที นี่มันที่สาธารณะ ไม่ใช่ที่ห้อง ให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติสถานที่ด้วย ถ้ามันทนไม่ไหวขนาดนั้น ก็รีบกลับบ้านไปซะ ว่าจบ ร่างสูงก็เดินผ่านหน้าเธอไป ไปยืนตรงกระจกที่เขาและเธอเพิ่งถอยออกมา ไปกันเถอะครับ คทาธรที่เห็นว่าเธอยืนจ้องชายหนุ่มอยู่ ก็รีบพาเดินออกไปทันที เพราะไม่อยากให้มีปากเสียงกัน ณดาขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นด้วยความไม่พอใจ พลางคิดว่าหน้าตาก็ดี แต่ปากนี่เหมือนกับของเน่าของเสีย ที่พ่นออกมาแต่ละประโยคฟังไม่ได้เลย ประสาท นั่นเรียกว่าปากจริงๆใช่ไหมอ่ะ หลังจากซื้อของเสร็จ เธอก็เดินบ่นออกจากร้านด้วยความไม่พอใจ โดยมีคทาธรเดินหัวเราะขำขันอย่างข้างกาย อย่าไปสนใจคนแบบนั้นเลยครับ เสียสุขภาพจิต เอาอย่างนี้ดีกว่า ณดาอยากไปเที่ยวที่ไหนต่อไหมครับ พี่จะพาไป ร่างบางส่ายหน้าไปมา หมดอารมณ์แล้วค่ะ เรากลับกันเลยดีกว่า คทาธรที่ไม่อยากขัดก็พยักหน้ารับ แล้วเดินออกจากห้างไป คู่รักเดินจับมือกันออกจากห้างสรรพสินค้า ร่างสูงที่จับตามองดูตั้งแต่ต้น จึงเดินออกมาจากร้าน เฝ้ามองคนทั้งสอง อาคิราแสยะยิ้ม อย่างรู้สึกสนุก น่าสนใจ รอยยิ้มร้ายกาจเผยขึ้น ก่อนร่างสูงจะเดินออกไปเช่นกัน วันเวลาผ่านไป ทุกอย่างดำเนินไปอย่างที่ควรจะเป็น ความรักกำลังผลิบานสะพรั่งดั่งดอกไม้พญาเสือโคร่งยามหนาว เมื่อไม่กี่วันมานี้ ทั้งสองครอบครัวได้ปรึกษาหารือเรื่องการมั่นหมายของเธอและเขา ซึ่งได้ฤกษ์ดีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้ว ทำให้ช่วงนี้ทั้งสองยุ่งกับการจัดเตรียมงานพอสมควร แต่มีอยู่เรื่องเดียวที่ทำให้ดาดารู้สึกหงุดหงิดใจในช่วงนี้ นั่นก็คือความบังเอิญที่เธอมักจะได้เจอผู้ชายปากเสียคนนั้นบ่อยๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็มักจะเห็นผู้ชายคนนั้นวนเวียนอยู่ใกล้ๆตลอด แม้แต่วันนี้ที่เธอมาเดทกับคทาธรก็ยังหนีไม่พ้นเขาเช่นเดิม ทำไมขมวดคิ้วอย่างนั้นล่ะครับ อาหารไม่อร่อยหรือไง เปล่าค่ะ ณดาแค่รู้สึกเหมือนมีคนมาจ้องณดาตลอดเวลาเลย หืม คทาธรมองหน้าเธอด้วยความสงสัย ก่อนจะหันไปมองรอบๆ แล้วก็ไปสะดุดตากับใครอีกคนที่นั่งอยู่โต๊ะด้านหลังเขา อย่าไปสนใจเลยนะครับ ทานข้าวกันเถอะ มือหนายื่นมาลูบแก้มเธอเบาๆเพื่อปลอบใจ เธอจึงพยักหน้าน้อยๆ พยายามไม่สนใจเขาอีก รักกันหวานชื่นดีนี่ ดีที่วันนี้มีมารยาทขึ้นมาบ้างแล้ว เสียงทุ้มดังมาจากด้านหลังของคทาธร ทั้งสองพยายามไม่สนใจหันไปพูดคุยกันตามปกติ ใช้ชีวิตมีความสุขซะด้วย พูดจาหวานๆสุภาพนุ่มนวลให้ผู้หญิงตายใจ ผู้หญิงนี่ก็ยังไงก็ดูไม่ออกหรือไง ว่ามันดูปลอมแค่ไหน นี่คุณ จะหยุดได้หรือยัง เสียงฝ่ามือตบลงที่โต๊ะเต็มแรง ทำทุกคนในร้านอาหารต่างหันมามองด้วยความตกใจ น้ำเสียงเรียบนิ่งของคทาธรบ่งบอกว่าเขากำลังไม่พอใจ นาดาที่เห็นว่ารอบๆโต๊ะกำลังมองมาที่พวกเธอ หญิงสาวก็รีบลุกไปจับแขนชายหนุ่มเอาไว้ พี่ธรคะ คนมองเราเต็มเลย นาดาว่า เรากลับกันดีกว่าค่ะ ว่าแล้วเธอก็รีบดึงแขนชายหนุ่มให้เดินตามออกไป เก้าอี้สุดหรูถูกถีบเต็มแรง โดยอาคิราจนมาชนเข้าที่ขาของคทาธรพร้อมกับเสียงหัวเราะ ราวกับเยาะเย้ย จนความอดทนของคทาธรหมดลง ความชุลมุนจึงเริ่มขึ้น พอแล้วค่ะ พอแล้ว หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ร่างบางพยายามดึงคทาธรออกมา แต่ก็ไม่เป็นผล จนรปภ.ต้องเข้ามาแยก สองหนุ่มต่างมีรอยช้ำบนใบหน้า คทาธรคิ้วแตก ส่วนเขาปากแตก นี่คุณ คุณจะมายุ่งวุ่นวายกับพวกเราทำไมนักหนา ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ปากน่ะ ถ้ามันพูดสิ่งดีๆออกมาไม่เป็นก็ไม่ต้องพูด เก็บมันไว้กินข้าวก็พอ นาดาว่าขึ้นอย่างเหลืออด ก่อนจะดึงแขนคทาธรเดินออกจากร้านไป โดยไม่ลืมจ่ายค่าอาหารและค่าเสียหายให้กับร้าน อากิรามองชายหญิงเดินจับมือกันออกไป ด้วยรอยยิ้มมุมปากอย่างนึกสนุก พลางยกมือขึ้นเช็ดเลือดที่มุมปากไปด้วย ปากร้ายไม่เบานี่ หลังจากออกจากร้านอาหาร ทั้งสองก็ไม่ได้กลับบ้าน แต่เลือกที่จะมาคอนโดคทาธรแทน เพราะแผลและรอยฟกช้ำบนใบหน้า จึงทำให้เขาไม่อยากกลับบ้าน เมื่อถึงคอนโด ณดาก็รีบทำแผลให้ทันที มันเรื่องอะไรกันคะ พี่ธรรู้จักเขาหรือเปล่าคะ คทาธรชะงักไปเล็กน้อย แต่เธอจับความรู้สึกนั้นได้ พี่ธรรู้จักเขาเหรอ แล้วมีปัญหาอะไรกันคะ ณดาวางมือจากทุกอย่าง แล้วนั่งมองหน้าเขาอย่างกดดัน <sighs> ครับ พี่รู้จักเขา ที่สุดเขาก็ยอมรับออกมา แล้วมีปัญหาอะไรกันคะ เอาที่เล่าได้ก็ได้ค่ะ พี่เคยคบกับพี่สาวเขา แต่เราเลิกกันไม่ดีสักเท่าไหร่ เขาก็เลยไม่พอใจพี่ แค่นี้นะนะ โกรธแทนพี่สาว แล้วมาคอยก่อกวนคนอื่นแบบนี้เนี่ยนะ อันธพาลที่สุด หญิงสาวว่าขึ้นด้วยความไม่พอใจ ก่อนที่ทั้งสองจะอยู่พูดคุยกันสักพัก ณดาก็ได้ขอตัวกลับ โดยการขับรถของเขากลับบ้าน ตอนที่หนึ่งก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ในตอนหน้า พี่ธรกับณดาเนี่ยเขาจะมั่นกันแล้วนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป มาติดตามกันต่อได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ